เปิดแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะปลดปลดเกียร์ว่างไว้แล้วมันเป็นเพราะอะไร
อ๋อปลดเกียร์ว่างไว้
เมื่อคืนฝนฝนมันตก ปลดเกียร์ว่างทำให้แบตหมดจริงไหม
ปลดเกียร์ว่างแล้วเอากุญแจออกเลย
เอากุญแจออกนะ เพราะ Honda มันจะเสียบกุญแจแล้วก็ดึงแบบ เสียบกุญแจแล้วก็ดึงให้เป็นว่างอะ
อ่าอ่าเสียบตรงคันเกียร์
ใช่จ้ะ แล้วเวลาปลดปลด แบบเราจะมาสตาร์ทนี่เราก็สามารถแบบไปที่ตัว P ได้เลยอย่างนี้แล้วก็สตาร์ทเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เออนั่นแหละพี่ก็คิดว่าพี่ทำผิดขั้นตอน
สัญญาณมันร้องเตือนตลอดเวลาไงมันจะดังแบบพี่ลองสังเกตมันจะดังแบบติ้ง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 อ่า
อ่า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  นั่นคือมันใช้แบตใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่ก็เมื่อคืนนี้จอดขวางเขาไว้ไงก็เลย
อ๋อ ไม่ได้เจาะเข้าช่องไว้ใช่ไหม
ใช่ ทำไม่เป็นหรอกนะ เอาไปลงรีวเฉยๆไม่ได้เห็นหน้าช่างนะ ยุคยุคโซเชียลก็จะประมาณนี้
เห็นได้ไม่เป็นไร
วิธีเปลี่ยนแบต
เขาอาจจะเห็นความหล่อก็ได้
อันนั้นคืออะไรไอ้กล่องแดงๆ
อันนี้เหรอพี่
ใช่
อันนี้คือฝาครอบขั้วบวกกันเขาช็อตกับฝากระโปรง
อ๋อเหรอ
ใช่ มีมาทุกคันแต่ขั้วลบจะไม่มีมีแค่ขั้วบวกขั้วเดียว
อืม
เพราะว่าขั้วตัวเนี้ยมันโดนกับตัวถังรถได้ไม่เป็นไร
อ๋อ วันนี้ต้องคนเป็นเนาะคนไม่เป็นเนี่ยก็เรียบร้อย อันนี้เขาเรียกแบตแห้งป่ะจ๊ะ
อืม ตัวนี้แบตแห้งใช่ครับ ส่วนมากแบตทุกวันนี้เป็นแบตแห้งหมดเลย แบตน้ำไม่ค่อยมีแล้ว โอเคสตาร์ทเครื่องเปิด